กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชมมาหาน้าหม่ำเนาะค่ะเนาะน้าหม่ำฝันเห็นผีผู้เฒ่าค่ะท่านผู้ชม เขียนเลขใส่แขนให้เลขสามโตวเด็ดๆจะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปรับชมกับน้าหม่ำพร้อมๆกันค่ะแต่อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับน้าหม่ำพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้าหม่ำสวัสดีคร
สวัสดี
ครับสวัสดี
ับ
ค่ะน้ำหม่ำสวัสดี
ครับพี่เจี๊ยบ
ครับผมน้าหม่ำฝันดีที่บ่ครับ
ค่ะ
ครับผม
ครับเป็นโค้งสุดท้ายเนาะน้าหม่ำเนาะ
ครับครับ
ครับผม ฝันแนวใดอีกครับน้าหม่ำ
ฝันเกี่ยวครับนี่นะครับ ทั้ง ผีแบบ ผีผู้เฒ่ากับเด็กน้อยนะครับ
ผีผู้เฒ่ากับเด็กน้อย
ครับ
ครับผม
มาแปลกๆครับเที่ยวนี้
มาแนวไหนครับน้าหม่ำ
มาคือยังเอาของมาให้ผมกินนี่นะครับ
ครับ
แต่ว่าอ้าวตา ไหนคือมาของกินให้ผม
อืม
เพิ่นสิมาให้โชคผมบ่จัก
เป็นผีผู้ชายที่สนิทตานี่
แม่นครับ
โอ้ครับผม
แต่มันก็บ่ขาดกับเด็กน้อยนะครับ
มาครับเด็กน้อยอีก
ครับ
ครับผม
แต่ว่าผมมั่นใจโอ้ตา แน่นอนบ่ครับผมว่า
ครับ
ผมก็ถามเพิ่นอยู่หั่นล่ะครับ
ครับ
เพิ่นก็ว่าเออแน่นอนบักหลาเพิ่นว่า
ถามอิหยังล่ะครับแน่นอน
แน่นอนตัวนั้นล่ะครับเพิ่นว่า
ถามเลขบ่ครับ
ครับ
อืม
ผมว่าอ้าวตา ผมลืมเอา อันนี้ ใส่บาตรไปให้ตาบ่ตาถึงมานำผม
ครับ
ถามตานะครับ
ครับ
ตาว่าเออบ่ยากดอกบักตาเพิ่นว่า
ครับ
เออเพิ่นว่า โอ้ว่ามา
ตานี่รู้จักกันบ่ครับ
ก็ บ่ค่อยสนิทครับ คือผ่านๆนะครับคือยัง เอ๊ะจั่งใดล่ะ
เห็นผ่านๆบ่
แม่นครับ
แวบๆบ่ครับ
ครับ
อืม
แบบในจิตนะครับ
โอ้ในจิตเนาะคือจั่งเคยรู้จักกันนี่ล่ะ
ครับ แม่นครับ
ครับผม
ผมก็เอะใจตื่นสะดุ้งอยู่ในความฝันนะครับ
ครับผม
ว่าโอ้ตาเพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภบ่ผมว่า
ครับ
ผมก็เลยเอะใจถามเพิ่น
ครับผม
ว่าอีตา นี่ตัวไหนสวยๆงามๆผมก็สิเอาไปให้ อีตาชอบอิหยัง
ครับ
ให้เสื้อผ้าผ้าสโลงบ่หรือเสื้อ ไหมไทย งามผมก็สิไอ้นั่น
เฮ็ดบุญไปให้เนาะ
ครับ
ครับ
ผมเลยเออตา อยากได้ส่วนบุญส่วนกุศลก็ ขอ จริงๆเบิ่งตามักอยู่บ่เลขผมถามเพิ่นนะครับ
ครับผมเว้าเลยบ่ครับ
ครับ
อืม
ผมก็ถามเพิ่นตาว่าเออถ้าตัวมักซื้อเลขอยู่ตาเพิ่นก็บอกกับผมแบบ
เว้าตรงๆเลย
ครับคือจั่งคน
ครับ
รู้จักกันแท้
ครับผม
ให้ก็ คือจั่งลูกกับพ่อนะครับ
ครับผมอืม
ผมจนว่าโอ้ยจนว่าสะดุ้ง <laughs> คันตาสิให้เพิ่นว่า
ครับผม ครับ
ให้มีโชคมีลาภนำกัน
ครับผม
ตาให้ตัวใดล่ะผมให้ลูกให้หลานผมว่า
อืม
ตาเลยเอาปากกาแดงมาให้ เพิ่นถามเอาปากกาแดงมาเบิ่งเพิ่นว่า
ครับผม
ผมก็เอาปากกาแดงให้เพิ่น
ครับ
วันนี้เพิ่นว่า
ครับ
ผมบ่มีสมุด
ครับ
ผมมีแต่ปากกาอันนี้ แขนเดมาเพิ่นว่า
ครับผม
เพิ่นก็เลยผมก็เลยแขนไปให้เพิ่น
ครับผม
เพิ่นก็เลยเขียนลง
ครับ
นี่ซื้อเอา โชคมีลาภก็อิหยังก็เฮ็ดส่วนบุญกุศลไปให้เฮานำเพิ่นว่า
ครับ
นี่514
ครับ
กับ93เพิ่นว่า
514กับ93
ครับ
เอาปากกาเขียนให้เลย
ครับปากกาแดงก็นี่เขียนใส่แขนผมไปเจอเลยครับ
อืมเขียนใส่แขนน้าหม่ำเลย
ครับ
ครับผม
แขนข้างรถส้นพิการเนี่ยผมยกไปให้เพิ่นครับ
นี่ข้าง อืม
เพื่อเขียนลงเลยครับ
เพราะว่าอันแขนข้างนี่น้าหม่ำนี่อัน
ครับ
พิการเนาะข้างซ้ายเนาะอุ๊ยขอโทษขออภัยครับผม
ครับครับรถส้นครับ พิการผมก็แขนขวาผมยกได้เพื่อแขนซ้ายยกไปเพื่อเขียนลงเนี่ยแขนซ้ายผมครับ
ครับ
514
ครับ
ครับ93เพิ่นว่า
แต่แขนข้างซ้ายนี่ยกบ่ขึ้นเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผมอู้ อ้าวขอให้มีโชคใหญ่ครับน้าหม่ำเนาะ
ครับ
แล้วก็วันอาทิตย์ก่อนนี่ฝันว่าอันผีอยู่เทิงภูมาบอกแน่เนาะครับน้าหม่ำ
แม่นครับหลวงตาเพิ่นธุดงค์ครับ
ฝันอีกบ่ครับฝันเกี่ยวเพิ่นอีกบ่
เพิ่นก็บอกว่าท่านนิมิตมาหาครับ
โอ้บ่ทันได้นิมิตเลยเป็นตัวเลขตัวเก่าอยู่เนาะ
ครับ
ครับผมเดี๋ยวสิให้เบิ่งเลขชุดเก่ากับชุดใหม่น้าหม่ำจ๊ะๆเขียนออกชัดเจนเลยสีแดงจึ่งครึ่งเลยเนาะ
ครับ ครับ แม่นครับโอ้บอกว่าคนจริงยังบ่ลุกเช้า
ลูกยังบ่เซาเลยครับผม
ครับ
เอาลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะครับน้าหม่ำเนาะ
ครับ
งวดวันที่1กุมภาพันธ์พศ2567ครับ FC ขอให้มีโชคใหญ่ครับน้าหม่ำครับอันนี้น้าหม่ำนี่ตายแล้วฟื้นเด้ครับบ่ธรรมดาเด้นี่เพราะว่า เคย ป่วยเนาะ
ครับ
ป่วยแล้วก็
นอน
นอนติดเตียงไปเลย
อยู่ ติดเตียงนี่3-4 เดือนพู้นน่ะ
ครับผมนั่นล่ะแบบ ติงบ่ได้เลยเด้เนาะ
ครับ
ติงได้แต่ตาครับ
ครับ
FC อะ
ตอนที่ฟื้นก็ฝันเห็นผู้พ่อแม่เพิ่นเสียตายายเสียฝันว่าได้ไปเที่ยวเมืองสวรรค์นะครับ
อืมครับๆ
ครับเพิ่นได้ลงมาส่งผมเลยฟื้นขึ้นมาอีกครับ
อืมครับนี่ล่ะครับดวงบ่ทันได้ถึงฆาตก็บ่เป็นหยังเนาะครับ FC เนาะแต่เราก็บ่ประมาทเนาะครับน้าหม่ำให้
ครับแม่นครับ
ทำบุญได้หลายครับ
ครับ
FC ให้มีโชคมีลาภ
ครับ
มีโชคใหญ่ครับ
ครับครับผม
ปีใหม่แล้วครับขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะน้าหม่ำเนาะ FC ทุกคนล่ะครับ
ครับผม ครับ
เดี๋ยวทีมงานบ่าวแอมเราทงนี่ก็สิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับก็ขอกราบขอบพระคุณน้าหม่ำหลายๆครับที่ให้ตัวเลขเด็ดๆครับที่บ่แพงตัวเลขครับ
ครับผม ครับ
เป็นผู้ที่ฝันแม่นอีกผู้หนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับ
แต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมโนทงนำในเด้อครับเนาะขอบคุณที่หลายครับน้าหม่ำขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะน้ำหม่ำขอบคุณค่ะ
ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวท่อมีสามดาวก็สิจดตัวเลขของน้ำหม่ำใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมตัวเลขกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ